Happy Valentine Day ค่ะ เสนอตอน สาม กิจกรรมดีๆ ต่อความรู้สึกในเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะ หลายคนกำลังรอโอกาสพิเศษในวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก เพื่อแสดงความรักให้แก่กันและกัน ร้อยความอบอุ่นแสนประทับใจค่ะ กิจกรรมแรกที่นำเสนอคือ หนึ่ง จดหมายรักค่ะ การที่คุณได้ทำการ์ด หรือว่าจดหมายวาเลนไทน์ด้วยฝีมือของคุณเองให้กับคนที่เรารักนั้น เป็นการสื่อความหมายทางความรู้สึกออกมาค่ะ เป็นงานศิลปะและตัวอักษรที่มีคุณค่าทางจิตใจทั้งผู้ให้และก็ผู้รับเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่เชื่อลองทำให้คุณแฟน คุณเพื่อน คุณสามีภรรยา คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ คุณครู ดูสิคะ กิจกรรมที่สอง มอบของขวัญค่ะ ซึ่งของขวัญวาเลนไทน์ไม่จำเป็นต้องเป็นของขวัญที่มีราคาแพงแต่อย่างใดค่ะ แต่อาจจะเป็นของขวัญพิเศษที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยตัวเอง เช่น กรอบรูปที่มีรูปถ่ายของตัวคุณและคนที่คุณรัก หรือว่าสมุดภาพที่ติดรูปถ่ายของตัวคุณและคนที่คุณรัก พร้อมทั้งเขียนข้อความที่มีความหมายลึกซึ้งกินใจ นอกจากนี้นะคะ อาจจะเป็นของขวัญพิเศษอื่นๆค่ะ เช่น ช่อดอกไม้ ซีดีเพลงโรแมนติก วิดีโอหนังโรแมนติก หรือว่าตุ๊กตาก็ได้นะคะ ถ้ามีเงินหน่อยก็แหวนค่ะ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆเป็นต้นนะคะ กิจกรรมที่สามคือ ที่พบกันครั้งแรก เชื่อว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่โรแมนติก และก็มีความหมายมากๆนะคะ กับการกลับไปยังสถานที่ที่เคยเดทกันครั้งแรก จะทำให้เกิดความประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะจะทำให้คุณและคนที่คุณรัก ได้หวนกลับไปนึกถึงช่วงเวลาที่ได้พบเจอกันครั้งแรกค่ะ หรืออาจจะพากันไปลงเรือดินเนอร์ก็ได้นะคะ อีกทั้งจะเป็นช่วงเวลาที่ได้แชร์ประสบการณ์ แล้วก็ความรู้สึกลึกซึ้งที่มีต่อกันอีกด้วยนะคะ และยังถือเป็นการได้ท่องเที่ยว พักผ่อนด้วยกันหลังจากที่รอคอยกันมานานค่ะ เช่น ไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าต่างประเทศ หรือพากันไปดูหนังฟังเพลง แค่นี้ก็เป็นการสร้างความสุขและความประทับใจให้แก่กันและกันเป็นที่สุดแล้วค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมเพื่อนๆ ประทับใจวาเลนไทน์แบบไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.